สวัสดีครับ วันนี้มีสระน้ำเป่าลมนะครับ มีรอยรั่วนะครับ เราก็จะมาปะกันนะครับ ก็ได้สั่งของจากแอปสีส้มมานะครับ นี่ครับรอยรั่วครับ ที่ผมมาร์คไว้ครับผม นี่เราก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการปะนะครับ เราจะมีกาวมาให้นะครับหนึ่งหลอด นี่ครับกาวหนึ่งหลอด ก็พู่กันนะครับ ก็วิธีการนะครับ ขั้นตอนที่ 1 2 3 4 นะครับ ก็แผ่นแปะนะครับ ขั้นตอนที่ 1 แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดตรงที่เรามาร์กไว้นะครับ รอยรั่วนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็รอแห้งนะครับ เพื่อให้เร็วทันใจนะครับ ใช้ไดร์เป่าผมเป่าครับ แห้งแล้วนะครับ โอเค แห้งแล้วนะครับผม เราก็ทากาวแล้วนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้พู่กันทากาวให้รอบๆนะครับ เป็นวงกลมครับผม โอเค ได้แล้วครับ แล้วก็ใช้แผ่นแปะนะครับ ปาดเข้าลงไปเลยตรงที่เรามาร์กนะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ของหนักนะครับ ผมใช้เป็นครก ครกเล็กนะครับ วางทับไว้มันจะพอดีกับก้นครกดีเลยครับ โอเค แล้วก็วางทับไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะแห้งแกะไม่ออกเลยครับผม แห้งติดคาเลยครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ